ต่างไหม ต่างมาก บอกกล้องให้ถึงข้างหลัง ต่างมากค่ะ ต่างมาก เพราะว่า
ดังฟังชัดขนาดนี้ต้องเชื่อแล้วนะคะ ว่ายากจริงๆค่ะกับการก้าวมาเป็นผู้จัดละครครั้งแรกของนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรนะคะ กับละครเรื่องกระสือลำซิ่งค่ะ ประเดิมเรื่องแรกท้าทายมากๆนะคะ เชียร์บอกว่านอกจากตัวเองจะเป็นนักแสดงนำด้วยแล้ว เรื่องนี้ค่ะมีทั้ง CG นะคะต้องเซตฉากคอนเสิร์ตใหญ่ๆทำให้ต้องลงไปดูความเรียบร้อยในทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง ก็เท่ากับว่าต้องทำสองหน้าที่หลักไปพร้อมกันค่ะ แต่ใจสู้จริงๆนะคะ เพราะว่านี่คืออีกความฝันในการทำงานในวงการบันเทิง หลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์เบื้องหน้ามากว่า 10 ปีค่ะ ก็ยังอยากทำเบื้องหลังด้วยนะคะ เพื่อจะเรียนรู้การทำงานในหลายรูปแบบค่ะ
ถ้าเป็นนักแสดงเราก็รับผิดชอบแค่บทเราคนเดียวอะแต่พอเป็นผู้จัดมัน ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียว ตรงนั้นตรงนี้ทำงานจบกองเสร็จไปทำข้างหลังต่อ มีการแบบแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างไม่เป็นแบบที่คิดไว้อะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งนั้นก็อยากทำสิ่งนี้ก็อยากทำอ่ะผีก็มาพีเรียดก็มีคอนเสิร์ตก็มีอะไรอย่างเงี้ย CG อีกอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงก็เยอะค่ะ คือมันก็เลยเป็นความท้าทายของเราว่า คือถ้าจะทำงานออกมาชิ้นหนึ่งให้กลมกล่อม แต่มีความหลากหลายเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราที่มันต้องเรียนรู้
แล้วขณะเรามาเริ่มพิธีวันนี้ก็ปรากฏ
เพราะเป็นผู้จัดเองนะคะ ก็เลยได้มีส่วนร่วมในการคัดเลือกนักแสดงด้วยค่ะ เชียร์ก็บอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ได้ติดต่อเพื่อนสนิทคุณแตงโมภัทรธิดามารับบทนำคู่กันนะคะ แต่เพราะว่าจังหวะและเวลาที่ไม่ตรงกันก็เลยคลาดกันไป แอบเสียดายโอกาสมากๆค่ะ เพราะว่าคงไม่ได้เห็นฝีมือการแสดงของเพื่อนรักคนนี้อีกต่อไปค่ะ
เดิมทีนะตอนนั้นเนี่ยเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ร่วมงานกันนานมากแล้วอะอยากหา โมเมนต์อะไรสักอย่างที่เราได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า พอต้องบอกว่าเติบโตกันมาเส้นทางชีวิตบางทีพาให้เราแบบเหมือนไปทำอะไรในส่วนของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เรากลับมาเจอกันเลยแบบนี้
คุณสำนึกคุณได้
หลังจากนี้ค่ะเชียร์ก็จะยังลุยหน้านะคะ ลุยงานด้านเบื้องหน้าและเบื้องหลังต่อไป เพื่อพัฒนาตัวเองต่อเนื่องควบคู่กับการทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ดึงทักษะการบริหารจากธุรกิจเนี่ยแหละค่ะมาต่อยอดในเรื่องของการจัดการกองถ่ายละคร เชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะคะจะช่วยได้แน่นอนค่ะ